กำลังใจให้เพิ่นสู้ชีวิตต่ออีก500 บาทวันนี้มาซื้อข้าวตีเมื่อกี้อะแวะเนี่ย
บ่ได้ซื้อไปมาเซ็นกินครับ มาเซ็นกินครับ นอนน้ำปลาสาบน้ำถาดน้ำหยัง
เอาชีวิตรอด ในสังคมทุกมื้อนี่นะครับ เพิ่นข้ามไปอีกเลนหนึงแล้วพุ่นล่ะพี่น้อง เดี๋ยวสิไปดักขี่รถไปดักข้างหน้านะ <laughs> ว่าเพิ่นเป็นยังไงมาจังไดนะครับ พี่มานี่มา ขอถามหน่อยนึง
ครับ
อันนี้พี่เก็บของขายใช่ไหม
ทั้งเก็บทั้งซื้อครับ
ของเก็บ
ครับ
แล้วไปขายยังไงเนี่ย
มันเฮาเป็นมืออื่นครับขายก็ขายเป็นกิโลครับ
ขายเป็นกิโล
ครับ
อันนี้เก็บมาจากมือแล้ว
ผมเก็บมา3 มื้อแล้ว
อันนี้เก็บมา3 มื้อ
ผมซื้อเขามา ซื้อเด็กน้อยมากิโลละ5 บาท
อ๋อซื้อน้ำเด็กน้อยกิโลละ5 บาทแต่ที่นี่ไปขายกิโลเท่าไหร่
ครับ ขายกิโลละ8 บาทครับ
อ๋อก็สิได้3 บาท
ครับผม
โอ้ เราไปเก็บมาแต่ใส่แน่ผมน้ำก้นมาหลายมาโดนมาตั้งแต่พูดนะ
<laughs> ผมเก็บมาตั้งบางเทื่อนั่นฮอดอุบลครับ
วาดมาไปไกลเถอะเบิ่งสภาพการดิ้นรนสู่ชีวิตเด้อพี่น้อง
ผมนอนน้ำศาลาเด้นี่
ฮะ
ผมนอนตามศาลา
มานี่มาใกล้ๆสัน
ครับ ผม
นอนน้ำศาลาพักรถน่ะนะ
แม่นครับ
มองที่ล้อโดยสารคนโดย
นี่ผมนอนอยู่ศาลานี่ศาลา ทางเข้าบ้าน อีหยังบ้านกะเหลาบ้านอันนี้นะครับ
ว่า
แต่ว่าผมมาเอาเขาไปกิน
อ๋อนี่มาซื้อข้าวตีเมื่อกี้อะแวะเนี่ย
บ่ได้ซื้อไปมาเซ็นกินครับ
เซ็นกินอีกต่างหาก
เพราะว่า วันอาทิตย์นี่ผมจะมาเอาของเราประจำมาเพราะว่าวันอาทิตย์นี่ครับแม่น 100เนี่ยครับนี่
อ๋ออันนี้เซ็นอีก โอ้โห โอ้
มาค้างเขาไว้มื้ออื่นจังเอามาให้เรา
แล้วอันนี้สิไปขายใส่
มื้ออื่นมันจะมีหม่องขายอยู่ 3-4 หม่องครับ
ก็สิมีเศษเหล็กตอนแรกนึกว่าบังลันเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> แต่ที่นี่ก็พวก ถุงพวกนี่กระป๋องเศษกระป๋องขาย
ครับ ครับ
อันนี้เขากับพึ่งไปเซ็นมาเมื่อกี้ที่ไปที่จอดเมื่อกี้นะ
ครับ นั่นแหละครับ
ขามเลนมานะเอาเพิ่นไปเซ็นมาเท่าไหร่ก็นี่ครับ
ครับ 100ครับ ครับ
100มีแหนม ไก่ปิ้ง
ครับ
แล้วก็ข้าวเหนียว
ครับ
<laughs> นี่เพิ่นไปเซ็นมานะพี่น้องเนาะ
กินมื้อนี้กับมื้ออื่น
โอ้กิน2 มื้ออีก
กิน2 คาบครับ
มื้อนี้กับมื้ออื่น
ครับผม
ซ้ำนี่เพิ่นกิน2 มื้อมื้อนี้กับมื้ออื่นนะพี่น้อง
มื้อเช้าบ่ทันได้กิน
มื้อเช้าบ่ทันได้กินข้าวจ้อย
บ่ครับ
แล้วน้ำล่ะ
น้ำมีเก็บข้างทางกิน
ฮะ
น้ำไปกดเอาผมไปกดเอาอยู่ศาลาครับกดเอาเงินไหนไอ้ที่เขาตู้เขานะ
เออ
2 บาทก็เต็มแล้ว 2 4-5 ลิตร
อ๋อไปกดเอานั่น
ครับ
อ๋อไปกดน้ำตู้
ครับผม
ไอ้กดทีละบาท2 บาทนั่นบ่ โอ้ โหเบิ่งสภาพเนี่ยพี่น้องเอ้ยบ่อยากสิเว้านะพี่น้อง นี่คือ
เอากันสั่นผมกันไปถ่ายเอาผมตอนนอน
นี่กะการดิ้นรนการสู้ชีวิตของแต่ละคนนะพี่น้องอีสานบ่เจ้าก็นำก้นเพิ่นมาถึงหลายกิโลแหละ หลายกิโลกว่าสิเพิ่น ปีกออกมาอีกเลนนึงอีสานบ่เจ้าก็ ตีรถกลับมาดักอยู่ด้านหน้านี่นะพี่น้องเนาะก็อยู่เบิ่งสภาพนี่ เบิ่ง <laughs> ทำใส่นอนนั่นเลยบ่
ครับผม
บ่มีเป็นหลักเป็นแรงเลย
บ่มีครับ
หาเก็บของนี่ประทังชีวิตเสื้อผ้าเด้ อัน
เสื้อผ้านี่เลยครับ
นี้เสื้อผ้า
ครับผม
นี่ห่อเสื้อห่อผ้าบ่
มัน จะมีลังอีกลังหนึ่งครับ ใส่มุ้งใส่เสื้อ
เป็น อ๋อ
ไว้นอนตามศาลาแต่คันยามแล้งนี่ผมสินอนนำป่าเลย
ฮะ
คันยามแล้ง ยามแล้งนอนนำป่าครับ
ยามแลงก็นอนน้ำปลา
น้ำแล้งยามแล้งยาม แล้งหน้าแล้งบ่แม่นยาม
โอ้ยามหน้าแล้ง
หน้าแล้งครับ
อ๋อ
บ่นอนนำศาลานอนนำป่าเลย
สินอนน้ำ อ๋อ ว่า
ครับ สิปูผ้าแล้วก็เอาผ้าปิด
โอ้
ผูกกับกกไม้กกไหลนอนนำป่าสาบน้ำถาดน้ำหยังน่ะดีดี
เจ้าอายุเท่าไหร่แล้วเนี่ย
59 ปีครับ
59 ปี
ครับ
เพิ่น59 ปีเพิ่นสู้ชีวิตนะพี่น้องตามสไตล์อีสานบ่เจ้าเห็นคนจังซี่อดใจบ่ได้คือเก่านะพี่น้องอีสานบ่เจ้าเป็นคนแนวนี้นะครับถ้าพ่อถ้าเจอนะครับอันนี้ก็ มาอยู่พ่ออยู่กลางทาง
แล้ว
เส้นไปนี่ไปอุบลนะพี่น้องเนาะทางนี้ก็สิไปบุรีรัมย์ของนี่ขายได้ประมาณเท่าใดนี่ครับของทั้งเบิดนี่
ผมซื้อมา300กว่าบาทได้ประมาณ700ถึง800 บาทนี่ครับ
ใน700 800นี่เก็บมา3 มื้อแล้ว
ครับ
โอ้
แล้วผม
ก็สิตกมื้อละ100กว่ามื้อบ่ถึง100แม่นบ่
ครับค่าน้ำมันมื้อละ50 บาท
ค่าน้ำมันอีกเบิ่งรถ <laughs> รถจักรเพิ่นเนี่ยกำลังใจให้เพิ่นสู้ชีวิตต่ออีก500 บาทนะพี่น้องเนาะมื้อนี้นะครับพ้อกันอยู่กลางทางนะครับครับ
สาธุอายุวรรณะสุขะพละพรใดเลิศพรใดประเสริฐที่สุดในจักรวาลนี้ในโลกานี้ขอให้ตกอยู่ที่ครอบครัวของคุณนาตลอดไปอโรคยาปรมาราธาครับ
สาธุให้อ้ายสู้ชีวิตต่อไปเด้อพี่น้องเอ้ยเด้อเด้ออ้ายเด้อ
ครับ
อีสานมาเจ้ากะสิไปธุระอีกนะครับก็ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับขอให้คุณอายุวรรณะสุขะและทุกคนทุกชีวิตในประเทศไทยอายุวรรณะสุขะพละพรใดเลิศพรใดประเสริฐที่สุดในจักรวาลนี้ในโลกานี้ขอให้ทุกคนทุกชีวิตในประเทศไทย อยู่เย็นเป็นสุข นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ชั่วนิรันดรสาธุ
นั่นก็คือการดิ้นรนสู่ชีวิต ถึงแม้สิเป็นอาชีพสุจริตก็ยังบ่เพียงพอที่สิ หา คุ้มมือคุ้มปากคุ้มมือนะพี่น้องเนาะก็ เข้าใจชีวิตของแต่ละคนนะครับ ก็ดีใจแหละที่ได้ ซอยเพิ่นน้อยนึงนะครับก็บ่หลายดอกแต่ ขอแค่เฮาได้ทำเฮาก็ มีความสุขแล้วเท่านั้นเองอีสานบ่เจ้าก็หวังก็แค่ความสุขนิดๆน้อยๆเท่านั้นเองนะครับ <laughs> นะครับ